สวัสดีครับ วันนี้ พบกับไปโค่ย Channel นะครับ วันนี้เราจะพามาชมฟาร์ม Dainichi กันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นิกาตะนะครับ ฟาร์ม Dainichi เข้ามาดูปลาที่เราฝากไว้กับทาง Dainichi กันนะครับ ทริปนี้มากับทาง ที เค ดี ซี นะครับ ก็จะมีสุพีมโค่ยฟาร์ม แล้วก็โค่ยโค่ยโตะนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างดีครับ ไม่หนาวมากครับ ตอนนี้เราก็รอทางเจ้าของฟาร์มนะครับ เพื่อที่จะพาไปชมฟาร์มครับ
เดี๋ยวเราก็เดินดูบรรยากาศนะครับ ไหนๆมาทั้งทีละ Dainichi ไหนๆก็มาละ ชมหน่อยก็ยังดี
ตอนนี้เราจะเข้าไปที่โรงเรือนปลาใหญ่นะครับ เป็น green house ที่ ไว้สำหรับปลาใหญ่ทั้งหมดนะครับ ก็ปลาของเราก็จะอยู่ในนี้นะครับ เป็นโคฮากุนะครับ อายุเข้าเจ็ดปีนะครับ
นี่นะครับ <coughs> เข้ามาใน green house บ่อปลาใหญ่นะครับ
ทั้งหมดนี้เป็นปลาใหญ่ทั้งหมดนะครับ ไซส์ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็ ใน green house นี้ทั้งหมดก็จะเป็นปลาที่มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ถึงอยากได้ก็ไม่สามารถซื้อได้นะครับ ภายใน green house ของ Dainichi นะครับ ก็จะเป็นลักษณะบ่อน่าจะประมาณเกือบร้อยตันนะครับ ซึ่งในแต่ละบ่อนี่ก็ปลาระดับเทพๆทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บ่อที่ใส่ยา กำจัดพวกปรสิตแล้วก็ แบคทีเรียไว้นะครับ
ใช่ครับ methylene blue ก็จะเป็น พวกกำจัดพวกแบคทีเรีย methylene blue ทาซี่เนี่ยก็จะเป็นพวกปรสิต อ่าถ้าบ้านเราเขาจะใช้ malachite green อ่าก็อย่างว่า malachite green ก็อยู่ในจัดในอ่ามีส่วนผสมในในกูต้านิดนึงแหละอ่า แต่ถ้าเป็นมาลา malachite green อ่ะมันจะทำให้ปลาเป็นมะเร็ง เดี๋ยวว่าแต่ปลาเลยคนด้วยอ่าเขาก็เลยใช้ methylene blue methylene blue มันใช้แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมต่อน้ำหนึ่งตัน ดังนั้นอ่ะมันน้อยมาก แต่กระปุกก็ สองพัน บาท
อันนี้ก็จะเป็นน้องป๊อปค่อยๆโตะนะครับ มากับทางทีม dealer ของผมนะครับ ปลา แต่ละตัวนะครับ ระดับคุณภาพ ห้า ดาวถึง เจ็ด ดาวทั้งนั้นนะครับ ในใน green house นี้นะครับ บอกเลยว่าแต่ละตัวค่อนข้างราคาสูงนะครับ บางตัวน่าจะมี สามสิบ ล้านเยนแน่นอนครับ ในใน green house นี้ แล้วก็มีเจ้าของทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บ่อปลาหลักนะครับ ที่เห็นนี่ไซส์ แปดไซส์เก้านะครับ ในบ่อนี้ โชว่าโคฮากุตันโจนี่เห็นในรูปอาจจะตัวไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าไซส์ที่เราดูด้วยตาเปล่านี่ต้องมีไซส์แปดไซส์เก้าแน่นอนนะครับ สำหรับ Dainichi นะครับก็เป็นฟาร์มที่ทำโชว่าและโคฮากุได้ดีนะครับ ผมคิดว่าถ้าเป็นโชว่านี่ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ เพราะผมชอบโชว่าของ Dainichi มาก มาอีกบ่อนึงครับ บ่อนี้มี Grand Champion อยู่ในบ่อนี้ด้วยนะครับ จะเป็นโคฮากุนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัว ไซส์เก้าสิบกว่านะครับ ที่เห็นในรูปเลยนะครับ ตัวโคฮากุสองตอนตัวนี้นะครับ ใหญ่มากครับ ในบ่อนี้แต่ละตัวน่าจะมีเกือบเมตรทั้งนั้นนะครับ ไซส์เก้าสิบขึ้นนะครับ แล้วก็ในบ่อนี่ มีประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตัวนะครับ ระบบกรองนะครับของ Dainichi นะครับ ใน greenhouse นี่ต้องมีเครื่องทำความร้อนนะครับ เพราะว่าอากาศข้างนอกค่อนข้างเย็นนะครับ ก็ต้องควบคุมอุณหภูมิให้ไม่เย็นเกินไปนะครับ รักษาคุณภาพ ของน้ำไว้นะครับ ที่เห็นไว้ว่านี่ทุกตัวมีเจ้าของนะครับ อันนี้แอบมาส่องระบบกรองชีวภาพนะครับ เป็นระบบ พี ดี เอ็ม นะครับ ซึ่งบ้านเราก็มีให้ใช้นะครับ ระบบนี้ แต่บ้านเราจะเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับ อันนี้เป็นภายในช่องกรองนะครับ การเดินท่อน้ำท่อชักของระบบ ในบ่อ greenhouse ของ Dainichi นะครับ ซึ่งอันไหนที่เราเอามาปรับใช้ได้ก็จะพยายามเอามาใช้ที่ฟาร์มนะครับ ตอนนี้เราก็เจอกับเจ้าของฟาร์มนะครับ ชิเกรุนะครับ เป็นเจ้าของฟาร์ม Dainichi นะครับ Dainichi นิกาตะนะครับ ซึ่ง Dainichi จะมีอยู่สองสาขานะครับ Dainichi นิกาตะกับ Dainichi โตโยต้านะครับ อันนี้ผมก็เอาของฝากมาให้ครับ ชิเกรุ ชิเกรุแกชอบอ่ายายาดมโป๊ยเซียนบ้านเรามากๆนะครับ ผมก็เลย เอามาฝาก หลังจากทักทายกันเรียบร้อยครับ ก็พามาชมอีก greenhouse หนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็น greenhouse ปลาโตไซนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็น บ่อดินนะครับ
เนี่ยมันเป็นบ่อดินนะเนี่ยเขาเอาปลา ลูกปลาเวลาเพาะ เขาจะมาใส่ตรงนี้แล้วก็คัดไม่ได้ลึกนะแค่ หกสิบ ห้าสิบหกสิบเซนจากนาข้าวเป็นบ่อเลี้ยงปลาบ่อคัดปลาผสมปลา เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างใน
พื้นที่ของ Dainichi ถ้า เทียบก็มี greenhouse ค่อนข้างหลาย greenhouse นะครับ แต่ก็ถือว่ายังไม่ได้ใหญ่ที่สุดนะครับ แต่ว่าคุณภาพที่ breed ออกมานี่ถือว่าสุดยอดครับ ในโรงเรือนนี้ก็ ไม่มีปลาขายให้เรานะครับ เพราะว่าสอบถามเรียบร้อยแล้วก็คือเป็นปลาลูกค้าทั้งหมดนะครับ ได้แต่มายืนถ่ายคลิปถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น greenhouse สำหรับปลาโตไซนะครับ ที่ เริ่ม breed นะครับ ทางชิเกรุก็จะพาไปชมทามาสบะนะครับ พอดีว่าผมอยากได้ทามาสบะของ Dainichi เอาไปขุนนะครับ แล้วก็จะจำหน่ายให้กับลูกค้าที่อยากได้นะครับ เพราะว่า bloodline ทามาสบะของ Dainichi เป็นปลาค่อนข้างโตนะครับ โตและยาวนะครับ ไม่ไม่ค่อยป้อมเท่าไหร่
นี่เป็นบ่อธรรมสบะนะครับ high grade สามบ่อ ดูซิว่าราคาจะฟังขึ้นไหมนะครับ
ตอนนี้ก็สอบถามนะครับว่ามีเกรดไหนราคาไหนบ้างนะครับ greenhouse นี้ก็จะเป็นทามาสบะนะครับ แล้วก็มีปลาคาร์ฟบางส่วน ต้องบอกว่า greenhouse นี้ก็ขายหมดแล้วนะครับ ปีนี้ก็อดได้ทามาสบะของ Dainichi นะครับ ที่เห็นว่ายๆตรงนี้คือขายหมดแล้วนะครับ คือผมมา Dainichi รอบนี้คือไม่ได้ปลากลับบ้านเลย อันนี้เป็น นิไซนะครับ นี่เป็นคาราชิ Yellow Monkey นะครับบ่อนี้ก็ถามราคาแล้วนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ได้ขายนะครับ ขายไปแล้วขายหมดแล้ว หรืออาจจะเอาไว้ลงเว็บ auction นะครับ คือเว็บประมูลของทาง Dainichi เองนะครับ ซึ่งปีนี้ก็ Yellow Monkey ก็ไม่ไม่น่าจะมีเข้าไทยนะครับ ถ้ามีก็น่าจะเป็นนิไซนิไซซันไซกันหมดแล้วครับ
นี่นะครับทั้ง greenhouse นี่เป็นปลาตาเตกอยทั้งหมดนะครับ นี่นะครับโซว่าส่วนทางด้านซ้ายจะเป็นโคฮากุนะครับ นี่เป็นปลาที่คัดเอาลงบ่อดินทั้งหมดนะครับ ดูคุณภาพนะครับปลาเตกอยของ Dainichi เขาจะเอาขายเป็นปลานิไซนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ไม่ขายนะครับ ไม่ทั้งฟาร์มเนี่ยไม่มีขายสักตัวนะครับ มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับ ตอนนี้ เป็นไงทำมาราคาแรงเปล่า
ไม่ขาย
ไม่ขาย
กลับบ้านไป
กลับบ้าน
หิวข้าวไป
หิวไป thank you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  นี่ครับ Hoshikin หน้าฟาร์ม Hoshikin นะครับ ซากุระร้อยปีนะครับ
จิ้มดีกว่า
สวยมาก
ที่ว่า
นี่คือหน้าฟาร์มนะครับ
ก็ส่งมาให้พี่ลอง
Hoshikin
ที่จิ้มมาแล้วเดี๋ยวเรา เอาโจทย์
อยู่ติดกับ Dainichi เลยนะครับ
ถ้าเขาจิ้มมาแล้วเราก็ให้โตโม่โทรไปถามมาดูว่าตัวเนี้ยเท่าไหร่ก่อนแล้วเราค่อยกลับไปตัก
เดี๋ยวเราเข้าไปดูปลากัน เคยมาแดงสนุกอ่ะเดินวนอย่างนั้นอ่ะ ถ่ายรูปปลาก็เหมือนกันโอ้ยบางที
ไม่แต่พี่ลองสังเกตนะ
ครับ
เขาจะรอเหลี่ยมเพื่อให้ดูจังหวะปลาเพื่อจะกด
อ่าอ่าใช่ใช่ครับ
จับจังหวะกดอะถ้าเราวนตามปลาแล้วมันจะ
เหนื่อยแต่ก่อนยังไม่ยังไม่เป็นไงแต่ก่อนอ่ะวางยาสลบอะไรพวกนี้ไง
อ่า
มันจะต้องมันต้องวางยาด้วยไง
ได้ตัวไฟเหรอ
เป็นปลาโตไซที่ค่อนข้างที่เราจะเห็นรายละเอียดได้ชัดนะครับไซส์ยี่สิบห้า สามสิบนะครับน่าจะมีให้เราเห็นบ้างซึ่งพรุ่งนี้เราจะดูรายละเอียดได้ง่ายนะครับแล้วก็เอาไปขุนนิดหน่อยแล้วก็ส่งต่อให้กับลูกค้าในไทยนะครับผมก็ตื่นตาตื่นใจนะครับเกี่ยวกับระบบภายใน Green House นะครับเพราะว่าเราจะเอาไปปรับใช้ในบ้านเราอันนี้ก็รอฟังราคาจากเจ้าของฟาร์มนะครับว่าแต่ละบ่อให้ราคายังไงนะครับนี่ก็จะเป็นปลานิไซนะครับนิไซซันไซนะครับที่เอาขึ้นมาจากบ่อดินนะครับในบ่อนี้ก็ขายนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ตั้งโจทย์เป็นปลานิไซตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่าปลานิไซผมน่าจะไปเอาช่วงปลายปีนะครับช่วงนี้ก็ต้องเอาโตไซเข้ามาก่อน Hoshikin ก็เด่นในเรื่องของโคฮากุนะครับถือว่าสวยนะครับ body ดีเลยนะครับโชว่าเองเขาก็ทำดีนะครับ Hoshikin แต่ว่าผมชอบโชว่าของ Dainichi มากกว่าก็เลยเอาพวกโคฮากุเป็นหลักนะครับตอนนี้ก็ ตกลงราคาดีลราคากันเรียบร้อยนะครับก็เจ้าของฟาร์มก็มาตักบ่อนี้ให้นะครับจริงๆก็ตักประมาณ สองสาม บ่อนะครับแต่ว่าคลิปมันจะยาวเกินก็เลยตัดมาให้ดูแค่บ่อบ่อเดียวสองบ่อนะครับบ่อนี้ก็จะเป็นปลาที่ค่อนข้างคุณภาพดีนะครับ มีในบ่อไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าบ่อด้านข้างนี่เยอะมากเดี๋ยวผมน่าจะไปตักบ่อนั้นมากกว่า เพราะว่าบ่อนี้ทาง ที เค ดี ซี เขาอยากได้ปลาเอาไปประกวดนะครับโจทย์ของผมคือต้องการปลาที่เอาไปขุนแล้วก็เลี้ยงให้สวย ในอนาคตนะครับอันนี้ก็เป็น dealer ของญี่ปุ่นนะครับอุเมดะ ชื่อโตโมะนะครับคุยเก่งครับเป็นคนที่ friendly มากๆตอนนี้ก็ทาง ที เค ดี ซี ก็กำลังเลือกอยู่นะครับผมก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าต้องรอคิวให้เขาตักอีกบ่อหนึ่งบรรยากาศในการไปญี่ปุ่นก็จะประมาณนี้ครับแวะแต่ละฟาร์มเข้าไปดู สนใจบ่อไหนก็ตกลงราคา ถ้าตกลงราคาได้เราก็ตักนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะไปตักกันดื้อๆนะครับ ไม่ได้นะ ต้องตกลงราคากันให้เรียบร้อยก่อน ตักมาแล้วก็ต้องมีการเลือกมีการซื้อนะครับ ถ้าไม่ซื้ออย่าตัก ในแต่ละฟาร์มระบบใน green house ก็จะต่างกันนะครับ ซึ่งผมก็พยายามดูหลายๆฟาร์มนะครับ แล้วก็เอาสิ่งที่เหมาะสมนะครับ เอามาพัฒนาฟาร์มในประเทศไทยต่อ อันนี้ก็ตักขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ เป็นโคฮากุนะครับ ถือว่า High Quality นะครับ ชุดนี้เลี้ยงสนุกเลี้ยงมันประกวดได้นะครับ ชุดนี้เซตนี้ ที่เห็นว่ายๆอยู่ตรงนี้ราคาไม่ถูกนะครับแสนห้าหมื่นเยนสองแสนเยนนะครับ ผิวสวยมากครับ ในกระมังนี้ pattern ดูดีครับ ลงงานประกวดได้นะครับ ไซส์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปคัดในบ่อปลาที่เราเลือกไว้อีกบ่อหนึ่งนะครับ บ่อด้านข้างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องการปลาเกรดราคาไม่สูงมากนะครับ หลังจากเสร็จภารกิจการคัดเลือกปลาของเราแล้วก็เดินทางกลับครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางนะครับ ระหว่างทางกลับที่พักนะครับ ช่วงนี้ก็หิมะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ มีเป็นบางจุดบางจุด เราก็จะเห็นต้นซากุระข้างทางเต็มไปหมดเลยนะครับ วันนี้ก็หมดแล้วครับสำหรับทริปการคัดปลาก็ได้อยู่สองฟาร์มนะครับ Dainichi กับ Hoshikin เดี๋ยวติดตามกันใน อี พี หน้าครับ เราจะไปที่ฟาร์มอีซ่ากับโคยบุโชกุนต่อนะครับ ดูว่าเราจะได้อะไรติดไม้ติดมือไปบ้างนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ